มาพ้อที่แปลงหนึ่งพี่น้องเนี่ยสามไร่ สามไร่หนึ่งงาน นี่เด้อผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาครับตามเบอร์นี่แหละ เห็นบ่พี่น้องที่ ที่เพิ่นสิเป็นประมาณนี้ นี่ครับแปลงนี้เด้อ อยู่บ้านโนนสวรรค์นี่แหละ โนนสวรรค์ตำบลโนนลังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ฮะ บ่แม่นที่ผมเด้อผมเห็นแล้วผมก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆพี่น้อง นี่ ห่างจากตัวเมืองประมาณกิโลกว่าๆพี่น้อง ผมก็บ่ได้ถามดอกว่าจะขายจักบาท อืมที่แถวนี้ บ่ต้องถามว่ามีโฉนดบ่เด้อพี่น้องบ่มีโฉนด ไม่มีโฉนดบ่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งใดทั้งสิ้น ก็คือสิโพสต์เงินสดอย่างเดียว แต่อยู่ไกลเมืองดีพี่น้องข้อดีอยู่ไกลเมือง เนาะเว้ยบรรยากาศโอเค เฮ็ดบ้านสวนโอเคพี่น้องเนี่ย โอเคอยู่ผมว่า ว่าสิถูกรางวัลที่หนึ่งงวดว่างหั้นงวดนี้มื้อนี้ก็บ่ได้ถูกซ้ำบ่ได้ซื้อดอก บรรยากาศโอเคพี่น้องติดคลอง ไฟถึงน้ำถึง คืออยู่พี่น้อง อ่ะ โอเคครับไปเบิ่ง ก็โทรตามเบอร์เลยพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ